ติด เฮ้ย
เดี๋ยวอีกหน่อยน้องดีมมันจะแคสเกมนะครับผม
พ่อกดตรงไหนอะเก็บยา กดตรงไหนเก็บยา
กดนี่ พอเสร็จก็กดตัวนี้ออกก็จะมาบังคับเมาส์ กดเดินหน้ากดเดินหน้า W ถอยหลัง S เดินไปทางซ้าย A เดินไปทางขวา D
พ่อตายแล้วตายแล้ว
อ่ะไปเล็งอะไรอ่ะ นู่นมันอยู่ข้างหลัง กดทำไมอ่ะ นี่หนูก็ต้องมือนี้มาต้องมาสัมพันธ์นี่ด้วย เออ หนูต้องสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้หนูกล้าไหม กดตรงนี้ใช่ไหม
เออ
จะดูไหนวะ
ยิงก็กดนี่กดนี่ เนี่ย หรือกดฝั่งนี้ก็ได้ถ้าถนัดฝั่งนี้เนี่ยนี่อันนี้ใช้เล็งนะ
โอเค
เนี่ย เนี่ย
โอเค
เออ เห็นไหมเมาส์กดทางซ้ายซูม
อ๋อ โอเค
ถ้าเปลี่ยนมาใช้นี่กดซิตี้ อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อืม โอเค
โดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
เอ๊ะมันอยู่ไหนอ่ะ
โน่นโน่นข้างหน้าเดี๋ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายซ้าย
สายตรงไหน
โน่นยิงยิง ยิงยิงยิงตายตายตายดาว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 ไปวิ่งตามไปกด W
โอ้ยเราดูเน็ตเราดิ
กด W กด W วิ่งตามไป
ดูเน็ตเราดิ เน็ตเราจะปิงแล้วนะ
เติมลูกกระสุนยังไงวะ
นั่นแหละ
ไปวิ่งไป
นี่เอาก่อน
กดไปวิ่งไป อยู่ข้างหลัง นั่นน่ะยิงยิงดาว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 
อุ้ยเน็ตเราปิงอ่ะ
ยิง ดาว
ยังไม่ดาวเลยเน็ตเราปิงอ่ะ เฮ้ย เราขอตายเถอะ ไม่ค่อยถนัดเลย
หนูต้องหัดเล่นบ่อยๆ ฟึบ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 เลย
พันยา ตัวห้าใช่ไหม
ปัญญาเลขห้า เลขห้า
กดแล้วกดแล้ว เราอาจจะกากหน่อยนะ เราเพิ่งเล่น นั้นเนี่ย
ไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าเราใช้ ไอ้นี่นะหูฟัง
อุ้ย เดือดนะเนี่ย เดือดนะครับ อย่ามายิงเรา
ไหนอะนู่น ซ้ายซ้ายซ้ายดิ
ข้างหน้า
ยิงเลย
ไอ้นี่อีกแล้ว
ยิง
เราตัวเขา
ยิง
เอ้าทำไมมันหายตัวได้อ่ะ
ทำไมหาตัวได้วะ
กด
ข้าง
เว้ย
กดสตี้ดิเอ้า นู่นอยู่บนอยู่บนยิง นี่ดาวดาว วิ่งไปเก็บของ นี่นะครับน้องดรีม เล่น เล่นคอม เกม Free Fire ครั้งแรกนะครับผม อาจจะไม่มีเสียงนะครับผมมีแต่เสียงพากย์นะ ขอโทษทีเพราะว่าเพิ่งไปซื้อคอมมา เพราะว่า
หาอะไรกิน
ขาดลำโพงนะครับผมขาดลำโพง นี่เกมแรกของน้องดรีมเลยนะ แต่เราไม่มีเสียงนะครับผม
ดี
อีกหน่อยละอีกหน่อยจะ cast เกมนะครับผมแข่งกับพวกพี่ๆนะครับผม นะฮะ
ว้าย ไปไหนละไอ้นี่อีกละ
ยิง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 นี่ดาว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 โอเค ข้างล่างตัวข้างล่างตัวเห็นไหมมีเปล่าวะ
มีเหรอ
นี่เล่นเกมแรกเลยนะเปิด ไอ้นี่เลยอ่ะเปิดคอมครั้งแรกเลยแล้วก็ดาวน์โหลดอะไรมานี่น้องดีมนั่งเล่นคนแรกครั้งแรกเลยนะ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับผม
เฮ้ย ตกเขา
วงมาแล้ว
โอ้ยตาย หมุนไม่ค่อยเป็นอะ
เออหมุนว่านั่นน่ะเมาส์มีอ่ะเมาส์อ่ะเออ
เดี๋ยวนะ
เห็นปะ มีแต่เสียงรถไถนาครับ <laughs> สังหารไปแล้ว3คนนะครับผมนี่โอเค
เราจะขับมอไซค์ดีนะ
นู่นดีมโดนยิงดีมโดนยิง ลงลงลงข้างหลังข้างหลัง ไหนอ่ะไหนอ่ะข้างหลังเราซ้ายซ้าย
ไหน ทุกคน
หมุนดิหมุนดิหมุนดิ หมุนดิหมุนดิ หนูวิ่งเลยนั่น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  ต้นไม้ต้นไม้นั่นเห็นไหมไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว วิ่งตามมันไป
อ๋อวาร์ปได้อีกละ
ไปวิ่งตามไป
ทำไมมันวาร์ปได้
นี่นะครับผมนี่ถ้าเป็นใน เอ้า ดาวถ้าเป็นในคอมนะนี่มันจะไม่เหมือนในโทรศัพท์นะปุ่มบังคับมันนะ เราเล่นยากเราเล่นแต่ ในโทรศัพท์มานู่นดิวเล็งไม่โดน ยิงตุ้ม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 ดาวดาวดาวนี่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 
ไปแอบก่อน
เนี่ยปุ่มมันต้องใช้เมาส์มันต้องสัมพันธ์กันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่มีเสียงนะครับผมเดี๋ยวรอคลิปหน้านะเราไปซื้อลำโพงมาก่อนนะ นู่นอยู่ข้างหน้าเนี่ยใครอ่ะอยู่ข้างหน้านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เล่ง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  ดาวอีกแล้วยิงไปแล้วกี่ตัวเนี่ย6ตัวแล้วนะครับผม นี่ครั้งแรกนะ นี่7ตัวแล้ว7ตัวแล้ว
ดูมือน้องดีมดิ
นี่ มือระวิงแล้วครับผมเนี่ย นี่ เราซื้อมา เราจะมาทำ ตัดตรงตัดต่อด้วยนะครับผมไม่ใช่ซื้อมาเล่นเกมอย่างเดียวนะ ซื้อมาแบบ
โอ้ยคน
มาตัดต่อวิดีโอลง YouTube อะไรประมาณนี้ครับผม เราอยู่ในวงนั่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเนี่ยมาแน่นะนั่นน่ะ
ไหนอะ อยู่ข้างล่าง
ยิงไข่ นั่นนั่นยิง
อ้าวโดนลาด
ใครยิงใครวะ
โดนลาดอ่ะ อุ้ยโอ้ย
นู่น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  ปั๊มปั๊มปั๊มดาวดาวดาว
โอ้ย
8ตัวแล้ว8ตัวแล้ว
ห้าอยู่ไหนวะ
เหลือ5คนสุดท้ายนะครับผมเหลือ5คนสุดท้าย
ถ้าไม่รวมน้องดีก็เป็น4อ่ะ
นู่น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  ดาวไหมยิงอีกเร่งเร่งวิ่งตามไป
เฮ้ย ใช้ปืนนี้ดีกว่า
วิ่งตามไป
อุ้ย
นี่อะไรอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยคนต้นไม้เนี่ย ยิง ดาวอีกแล้ว9ตัวแล้วครับผม นู่นขวามือขวามือขวา ยิงดาวดาวดาวยิงดาวอีกแล้ว10ตัวแล้ว10ตัวแล้วมือใหม่หัดเล่นคอม เหลือ2ตัวสุดท้ายครับยิงดาวดาว ยิงยิงยิงเดี๋ยวที่1แล้วครับผม ไม่ใช่ข้าแล้วจะใครล่ะนี่
อุ้ยครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกของการเล่นคอมนะครับผมโอ้ดาวเลยอ่ะยิงไปเท่าไหร่อ่ะ ยิงไป11ตัวนะครับผมเฮ้ยโอเค จบคลิปหน่อย
สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะส่วนนี้ใช่ไหมค่ะ
นี่เพิ่งเล่นใหม่นะครับเรื่องเท่าไหร่แล้ว
4
4แล้วนะครับผม นี่โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องดรีมถนัดกินทีวีด้วยนะครับผม
อุ้ยหมุนอ่ะ โอเคมาละ
สตาร์ทโอเคเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม